โอ้โห สวัสดีค่ะมาดามเมืองโพจ้า มื้อนี้ก็สิพาเด็กน้อยไปยันเยี่ยมยายค่ะพี่น้อง ที่เพิ่นอยู่ในโคอยู่อยู่แถวโคกค่ะพี่น้องค่ะ ก็เลยว่าแล้วก็สิไปหาเอื้อยนำเนาะ เพิ่นอยากได้บักฮุ่งค่ะก็เลยสิเอาบักฮุ่งนี่ไปฝากเพิ่นก่อนเด้อพี่น้องแต่ไปซอยบักฮุ่งก็จ้ะ บักฮุ่งเพิ่นก็ได้ มันตามหาแดดเด้พี่น้องมันก็เลยสูงไปเรื่อยๆนี่ มันออก โอ้ตัวใดตัวนี้บ่ ตัวนี้บ่เอาไปให้มันสุกซะซะ โอ้โอ้โอ้ นี่ค่ะ เด็ดนิดนึงโอ้ย โอ้ยพี่น้องคือสิยากว่ะ โอเค นี่ค่ะไปฝากเล่าก่อนมาดิ ดูแล้วแล้วพอนั่น อันนี้หมักไอ้ใบโพธิ์สลด ตัดตอนมันบ่มีคนกิน นี่ ว่าไง อยากไปนำ โอ้ยเนาะสิไปไสก็สิไปนำเอาขนมไปให้เล่าพร้อมจ้ะ เพื่อนเฮ็ดหน้างงๆอย่างเออเฮ้อเฮ้อบ่ไปบ่ไป บ่ได้ไปในห้องไว้ๆอยู่เด้อน่ะจ้ะ คนเฮ็ดหน้างงอีกงงอะไรล่ะลูก สิไปเที่ยวเด้อกินน้ำยังนี่ โอ้ไปกันเลยบัดนี้ ใกล้จะถึงบ้านเพิ่นแล้วล่ะจักหน่อยอีกจักหน่อยค่ะ จักหน่อยเด้อ หยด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  ว่า อย่าสู้ดื้อนะ เดินตามรถไถ ขับตามรถไถไปค่ะ ไปหน้า นี่กระทั่งไปหน้าอันมาดามเมืองโพคือกันล่ะค่ะ หยดหยดอย่าเด้อ ความดื้อนี่นะ เห็นหมาเลยคู่นี้ยังบ่ได้ว่าแม่นคู่นี้เราเขาไป ตามทางเขาก็ เจ้าก็สิเป็นสิตายเฮาเขาน่ะพี่น้อง นี่อ้าวคนเลี้ยวนี่แหละเออคนเลี้ยวแล้ว ทางไปหน้าเพิ่นอย่าสิเฮาเด้อแถวนี้มีหมาหลายอยู่จ้ะ เพิ่นก็สิเฮาแหละ โอ้โหโห โอ้ ทางแยกอันนี้บ้านหมาบ้านนี้ถ้าได้ตื่นบ่นี่ หมาบ้านนี้อีก เนี่ยสวนของพี่สาวข่อย ไปแล้วเห็นแล้ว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 แวะนี้ก่อนไหมหรือไปโน่นก่อน โอ้ยเดี๋ยวมาเอ้ยเดี๋ยวมาเอ้ย ก่อนก่อนก่อน ว่าว่า โอ้ย โอ้ย เนี่ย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  หยุดหยุดหยุด เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาละ สิตามแน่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  โอ้พี่น้อง ชีวิตมาดามกับหมาเนี่ยเอาเอา เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา ไปไปกลับไปแล้ว เนี่ยเนี่ย แล้วบ่ได้ไปนะหายายแล้วเบ้อ เด็กน้อยซุ่มนี่เอาเอา โอ้ยใจเย็นนะ เดี๋ยวกลับไปหาดอก เดี๋ยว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  โอ้ยดีใจหลายพี่น้อง เอา โอ้ยดีใจหลายหยุดหยุดหยุด ดีใจหลายเอ้า โอ้ยดีใจหลาย ว่าสิไปหายายซอยนี่ ว่าสิไปหายายซอยนี่ สิได้ไปบ่ละบาทนี่ โอ้ยดีใจหลายจนกรี๊ด เออไก่ ไอ้ปูปี้ ไอ้หัวหน้าแก๊งเด้อนี่เด้อ ไปไปไปกลับไปก่อนสัน บ่ได้ไปหรอกพี่น้อง เนาะ โอ้ โอ้ ว่าอยู่ เออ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 ไปไปดีใจหลายดีใจหลาย ดีใจหลายเลยพ่อหมู่ เอา บางทีล่ะเพิ่นดีใจหลายเลยพ่อหมู่นั่นกลางทางได้ปะนี่ เอา หมู่ก็อยู่ในรถอยู่ป้าสัน กลับไปก่อนกลับไปก่อน เดี๋ยวจังมา เดี๋ยวเขากัดได้ไปบ้านพุ่นน่ะ แฮ่ โอ้แล้วบ่ได้ไปหายายเลยบ่ หึ เฮ็ดหยังล่ะปูปี้เหี่ยวบ่คะ ฮะ เดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวมีขนมฝากอยู่ เด้อ โอ้ยมันสิตกแล้วนี่นะ โอ้มันคือเอียงอะสิบัด อันนี้ขนมเพิ่นขนมฝากเพิ่นล่ะค่ะ ไปไปกลับไปก่อนบัดนี้สัน โอ้นะอย่าขึ้นมามามาขึ้นมาน่ะบักน้อยๆนี่ คนเคยนั่งน้ำเฮาน่ะพี่น้อง เอาไปขึ้นน้ำกันสัน ไป ตกมาและเบ้อโอ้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 อะ เอาบาดนี้ โอ้บ่ได้ไปดอกพี่น้องจะน้อยก่อนไปส่งหมาก่อนจะกลับมาอีกอะ เฮ้อไปไปกลับไปส่งแล้วนี่ ไปกลับไปส่งก่อน เออพี่น้อง ไปไปไปเออ แล่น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 แล้ว แล่นแล่นเออน้ำหนาไป ไป ใส่น่ะบัก ข้างน้อยนี่บักดำนี่ เออไปแล่นไปไปกลับ ไปตีกลับไปส่งหมาอีกพี่น้องมันสิไปนำ ไป จะได้เลยบักนี้เล่นเยอะๆแยะๆไป นี่ ใส่บักตัวน้อยอ่ะ บักตัวน้อยอยู่นี่ โอ้ เนาะสูนี่เนาะ แล้วไม่ได้ไปฮอดไปเลยบัก เอา ได้ไปส่งอีก ไปไป ไปทางไหนบ่ได้บาดนี่ ว้าว เอ้ยละเนาะ อ้าวไปส่งฮอดเฮือนอีก โอ้ หยุดมาส่งแล้วนะไอ้โป๊เป้มาส่งแล้วนะแก โอ้ส่งผมนี่สุดยอดเลยเอเลี่ยนแท้ๆเลยนี่ คลิปนี้ก็ขออนุญาตจบสำนีด้วยจ้าเด้อมาส่งหมาจ้าหมาสิไปน้ำเลยไปต่อบ่ได้